สวัสดีสมาชิกนะครับ มีอีโคคาร์สวยๆห้าประตูมาฝากหนึ่งคันนะครับ สภาพงามๆนางฟ้าเลยครับ กับ Chevrolet Sonic นะครับ ปี สองพันสิบสาม มือเดียวป้ายแดงรองท็อปนะครับ ตัวนี้เครื่อง หนึ่งพันสี่ร้อย Auto ครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสวยเดิมๆ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ การันตีโครงสร้างนี่นะครับ ครบสวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับ เบอร์โทรกับไลน์อยู่นี่นะครับ ติดต่อได้ตลอด รถอยู่ที่คลองสามปทุมธานีนะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกบ้านไกลได้ทั่วประเทศนะครับ รับประกันได้รถแน่นอน คันนี้สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ไมล์แท้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตร เพียงเท่านั้นนะครับ เป็นรองท็อปปี สองพันสิบสาม นะครับ รถสวยสีขาวเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์นะครับ สีตีว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ รถสวยได้เดิมครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ห้า ประตู sport Chevrolet Sonic นะครับ เครื่องตัวนี้ทนทานนะครับ ผมมีประสบการณ์ในการใช้งานตัวนี้ครับ ก็ใช้ติดแก๊สครับ สบายๆ คันนี้ไม่ติดแก๊สนะครับ รถบ้านเดิมแท้ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับไมล์แท้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตร เพียงเท่านั้นนะครับ ภายในเป็นเบาะผ้านะครับ เดิมๆจากโรงงานระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาพับไฟฟ้า ท่านสนใจเช็คชมดูรถตรวจสอบได้เลยครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ตัวนี้เป็นรองท็อปนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ เบอร์โทรกับไลน์ติดต่อได้ตลอดครับ รถสวยรถสมบูรณ์นำมาฝากให้กับสมาชิกที่ชอบ อีโคคาร์และชอบเชฟนะครับ คันนี้ลองเช็คชมดูรถได้เลยครับ อยู่ที่คลองสามปทุมธานี โทรเจรจาสอบถามได้ตลอดนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเพียงเท่านั้นนะครับ ท่านได้รถปี สองพันสิบสาม นะครับ เอกสารคู่มืออยู่ครบครับ กุญแจรีโมท ภาษีไม่ขาด เอกสารพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนนะครับ ใครที่ชอบนะครับ สามารถจะศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ใน Chevrolet Sonic ขับเข้าไปในแฟนเพจ Facebook นะครับ มีอู่มีอะไหล่แน่นอนนะครับ ใครที่สนใจเช็คชมดูได้ครับ คันนี้สวยนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยได้เลยครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอนในราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกที่อยู่ต่างจังหวัดได้เลยครับไม่สะดวกเดินทางก็ลองชมคันนี้นะครับ จัดส่งให้ได้ครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับสำหรับ Chevrolet Sonic นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ คันนี้ได้ปี สองพันสิบสาม นะครับ ในราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ขอย้ำ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ได้ปี สองพันสิบสาม นะครับ อะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลสำหรับผมศึกษามาและใช้งานอยู่ด้วย ต้องบอกว่าอะไหล่ยังมีหาง่ายหาได้ครับ ก็ลองชมดูได้ครับ ถ้าใครไม่มั่นใจนะครับ ศึกษาเพิ่มเติมใน Sonic แฟนเพจแฟนคลับนะครับ รับรองว่ามีคนที่ใช้งานอยู่จริง จะแบ่งปันประสบการณ์ทั้งเรื่องราวการซ่อมบำรุงและเทคนิคการใช้งานนะครับ และช่างที่ไหนมีอู่ที่ไหนเก่ง เข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้ครับ รับประกันว่าใช้งานได้จริงครับสำหรับ Chevrolet Sonic นะครับก็นำมาฝากแล้วนะครับพิจารณาตามความชอบตามความพร้อมและความเข้าใจผมชี้เป้านำเสนอรวมถึงการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกบ้านไกลได้เลยครับมีรูปมาเยอะนะครับลองดูรูปกันต่อได้เลยครับคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดรถสวยทรงหรูดูดีมีระดับก็ Chevrolet Sonic ตัวนี้น่าสนใจนะครับมือเดียวป้ายแดงรองท็อปปี สองพันสิบสาม ครับบริการจัดส่งทั่วไทยแจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับรถสวยทรงดีนำมาฝากให้กับสมาชิกที่ชอบและสนใจ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทกับรถปี สองพันสิบสาม มือเดียวป้ายแดงเป็นตัวรองท็อปครับอีโคคาร์เครื่อง พันสี่ ขอบคุณครับสวัสดีครับ